สวัสดีครับ พบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมได้เป็นพระสมเด็จมาถ่ายให้ชมครับ นะครับ เนื่องด้วยผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นพระสมเด็จนะเนาะ นะครับ เจอสมเด็จก็ชอบชอบเสร็จก็ อยากมาถ่ายให้ชมนะครับ อ่ะโอเค มาไล่ดูพิมพ์กันก่อน นะครับ ถ้าพิมพ์แบบนี้ นะครับ อย่างนี้เป็นพิมพ์ใหญ่แน่ๆ นะครับ อย่างนี้เป็นพิมพ์ใหญ่แน่ๆเลย นะครับ แล้วก็โซนพวกโซนเนื้อผ้าอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ก็ตีลงทางโซนวัดระฆังละฮะ นะครับ คือพระเนี่ยเขามีหลายโซนนะครับ โซนเนื้อนี่มีหลายโซนนะครับ นะครับ โซนเนื้อนี่มีหลายโซนนะ คือบางทีเราจะไปดูเฉพาะเนื้อนุ่มๆบางทีมันก็ เนาะเพราะว่าเขาบางองค์ก็จะแกะปูนเหมือนกันนะครับ พวกปูนเปลือกหอยอะไรพวกเนี้ย นะครับ แกะปูนเหมือนกันบางองค์แกะน้ำมันแล้วแต่ นะครับ แล้วแต่บางทีก็ อาศัยความชอบด้วยนะในการดูพิมพ์พระดูอะไรพวกเนี้ย นะครับ พระสมเด็จเนี่ยเป็นพระที่ถือว่า เขาเรียกว่าไงนะ ค่านิยมค่อนข้างที่จะ แรง นะครับ แต่ถ้าอยู่กับไม่ใช่มือใหญ่ก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่ละค่ะนะครับเนาะแต่ก็เลือกเอาเลือกเล่นเอานะครับ สมเด็จก็จะถ้าพูดถึงผงวิเศษก็จะประกอบไปด้วย ผงวิเศษ5ชนิดนะครับ ก็ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ แล้วก็ผงตีนิสิงเห ผมพูดให้ฟังทุกคลิปเลย นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้แบบ ได้ยินประจำพออะไรได้ยินประจำแล้วก็จำได้ นะครับ บางทีก็พูดติดปากลำดับไปนะฮะภาคนี้สวยนะครับ มีค่าปงค่าแป้งมี ดูแล้วโอเคเลยอะนะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับวัดระฆังมีกี่พิมพ์นะครับ พิมพ์มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซมพิมพ์เกศบัวตูมแล้วก็พิมพ์ปกโพแต่ปกโพนี่มีจำนวนน้อยหน่อย นะครับเนาะ อ่ะโอเค วันนี้ผมได้สมเด็จมาคลิปนี้ก็ได้สมเด็จมาถ่ายชมนะครับ คลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง คลิปหน้าเจอผมใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ